ผู้นำแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ครอบครัวชาวไลรัน The Lyran Family ในช่วงเวลานี้กาแล็กซี่หลายสายพันธุ์ได้รวมตัวกันที่นี่เพื่อช่วยเหลือและชี้นำมนุษยชาติในกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กำลังสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลที่จำเป็นสำหรับกระบวนการนี้กับสมาชิกครอบครัวแห่งแสงสว่าง Family of Light จำนวนมาก และในทุกครอบครัวก็สมเหตุสมผลที่ทุกสายพันธุ์พยายามติดต่อเหล่าเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีดเมล็ดพันธุ์ดาวที่เป็นของครอบครัวของพวกเขา คำถามนี้นำเราไปสู่คำถามต่อไปนี้คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าคุณเป็นสตาร์ซีดประเภทไหน ในกรณีของฉันฉันคือชาวไลรันและในบรรดาครอบครัวของฉันจากดวงดาวคุณสามารถหาวิญญาณที่เก่าแก่และฉลาดที่สุดในกาแล็กซี่ของเราได้เนื่องจากชาวไลรันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ก่อตั้ง หวังว่าถ้าคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีดชาวไลเรียนหัวใจของคุณจะสะท้อนกับข้อมูลในข้อความนี้และคุณจะเริ่มระบุลักษณะบางอย่างของครอบครัวเรา ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าชาวไลรันมีส่วนสำคัญในการสร้างมนุษยชาติพวกเขาเป็นคนที่เสนอธาตุไฟให้กับดาวเคราะห์โลก Planet Earth นอกจากนี้วิญญาณจำนวนมากจากแอตแลนติสยังเป็นบรรพบุรุษของชาวไลเรียนอีกด้วยพวกเขาสอนเกี่ยวกับการใช้ความถี่และการสะท้อนต่ออารยธรรมโบราณของแอตแลนติสและเลมูเรีย แต่ชาวไลรันมาจากไหนและบ้านเดิมของพวกเขาอยู่ที่ไหน ไลราเป็นบ้านเกิดของตระกูลชาวไลรันเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่มีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์หากคุณดูแผนที่จักรวาลปัจจุบันของเราคุณจะพบว่าเป็นกลุ่มดาวเล็กๆที่คุณจะระบุได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวนี้ชื่อว่าเวกา หากคุณกำลังมองดูดาวเหล่านั้นและพยายามนึกภาพครอบครัวของคุณจากดวงดาวคุณต้องรู้ว่าพวกเขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่สี่อาศัยอยู่ในกลุ่มดาวของพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามจากมุมมองของสามมิติของโลกพวกมันจะแตกต่างไปจากที่ปรากฏเล็กน้อยหากพวกเขาอยู่ที่บ้านเกิด บางทีคุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับลักษณะแมวของชาวไลรันจมูกและตาของพวกเขาจะทำให้คุณนึกถึงสิงโตหรือแมวแอฟริกันนอกจากนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูเหมือนมนุษย์แต่สีผิวและดวงตาของพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับดาวประจำถิ่นของพวกเขา หากคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ของดวงดาวสตาร์ซีดชาวไลรันคุณจะเริ่มสังเกตเห็นลักษณะครอบครัวของคุณหลังจากตื่นนอนอย่างไรก็ตามสัญญาณบางอย่างอาจเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเมื่อคุณได้รับประสบการณ์ที่รุนแรงสิ่งนี้มักจะเกิดขึ้นกับเมล็ดพันธุ์ดาวชาวสตาร์ซีดทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสตาร์ซีดชาวไลรันเนื่องจากความแข็งแกร่งทางกายภาพและพลังที่แสดงออกมาสตาร์ซีดชาวไลรันมักถูกระบุว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงและแสดงพลังงานสูงอย่างแท้จริงตลอดเวลาเนื่องจากมีพลังงานสูงพวกเขาจึงอยากลองทำหลายๆอย่างเช่นสำรวจสถานที่ต่างๆและทำงานอย่างหนักในโครงการส่วนตัวของพวกเขา แต่เนื่องจากพวกมันมีพลังงานเหลือเฟือพวกเขาจึงมักจะทำงานมากเกินไปโดยที่ไม่รู้ตัวและบางครั้งพวกเขาก็รู้สึกหมดแรงนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาชอบสำรวจหลายสิ่งหลายอย่างหลังจากเหน็ดเหนื่อยพวกเขามักจะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งใหม่ๆสตาร์ซีดชาวไลรันเป็นผู้นำที่เป็นมิตรและโดดเด่นแต่พวกเขาชอบที่จะทำงานและอยู่ท่ามกลางผู้คนในครอบครัวกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของพวกเขาเองพวกเขามักจะสงวนตัวไว้มากกว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าสมาชิกในครอบครัวอื่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงเก่งมากในการรับข้อมูลส่วนบุคคลและมีทัศนคติที่ดีต่อผู้อื่น พวกเขาชอบหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นเพื่อที่พวกเขาจะได้เก็บพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาภารกิจของพวกเขาความมุ่งมั่นอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยของพวกเขาที่จะเห็นทุกโครงการจนสำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผู้อื่นได้รับแรงบันดาลใจให้ทำตาม ในบรรดาคุณลักษณะทั้งหมดของสตาร์ซีชาวไลรันนี่คือลักษณะ ที่ทำให้พวกเขามีเอกลักษณ์มากที่สุดคือพวกเขามีเหตุผลและมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เป็นผลให้พวกเขาเก่งในการออกกำลังกายเช่นกีฬาพวกเขามักจะมีทักษะสูงด้วยมือของพวกเขาและมักจะทำงานเป็นพ่อค้าหรือผู้เชี่ยวชาญ พวกเขามีสุขภาพที่ดีและสอดคล้องกับร่างกายของพวกเขาซึ่งหมายความว่าพวกเขารู้ทันทีว่าสุขภาพของพวกเขาขาดความเป็นอยู่ตามธรรมชาติพวกเขายังอ่อนไหวมากและสามารถระบุคนป่วยได้หากได้อยู่ใกล้ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาละเลยสุขภาพพวกเขาจะพบอาการที่แย่กว่าส่วนใหญ่เนื่องจากประสบการณ์ชีวิตที่เข้มข้นและมีเหตุผล หากคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีดชาวไลรันคุณต้องรู้ว่าคุณมีศักยภาพทางจิตวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัดนี่จะเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนสำหรับการเดินทางเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ สุดท้ายคุณลักษณะสุดท้ายของสตาร์ซีดชาวไลรันคือความรู้สึกที่เฉียบแหลมในความยุติธรรมควบคู่ไปกับความสามารถในการเป็นผู้นำตามธรรมชาติของพวกเขาสิ่งนี้จะทำให้ไลรันมอบทุกอย่างที่พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมทางสังคม นี่คือเหตุผลที่สตาร์ซีดชาวไลรันมีความสำคัญต่อขบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พวกเขาถูกกำหนดให้นำมนุษยชาติไปสู่อนาคตที่สดใสและโลกไปสู่ยุคทอง สำหรับผู้ที่หัวใจเต้นแรงและสั่นคลอนด้วยข้อมูลนี้ฉันขอยินดีต้อนรับคุณสู่ครอบครัวแห่งแสงสว่างอันงดงามของเราและจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนเรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติกอาโฮออโรราเรเอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติกแปลโดยบูสเดย์